วิลเลจโน
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ สวัสดีครับ
น้องๆแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
อีกทีหนึ่งใช่ไหม
แนะนำตัวทีละคนทีละคน
สวัสดีครับวิลเลียม LYKN ครับ
สวัสดีครับ Lego LYKN ครับ
สวัสดีครับนัท LYKN ครับ
สวัสดีครับพงษ์ LYKN ครับ
สวัสดีครับตุ้ย LYKN ครับ
ค่ะ ก็วันนี้เนาะมาร่วมงานพูดถึงความรู้สึกในงานวันนี้นิดนึง
อันนี้เป็นครั้งแรกไหมคะที่มาร่วมงานกับ Thai Japan Iconic Music Fest นะคะ
ครับก็สำหรับพวกเรา LYKN นะครับก็เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่พวกเราได้มางาน Thai Japan Iconic Music Fest นะครับก็จัดครั้งนี้จัดที่ไทยด้วยเพราะว่าครั้งที่แล้วเราไปไหน เราไปที่ญี่ปุ่นนะครับเป็น Thai Festival ครับผมครั้งนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อบอุ่นเหมือนกันครับเพราะว่าเรามีแฟนๆชาวไทยที่แบบว่าสามารถใกล้ชิดแล้วก็ interact กันได้ง่ายพูดคุยกันได้ง่ายสื่อสารกันได้ง่ายครับก็มีความสุขแล้วก็อบอุ่นมากแล้วก็ขอบคุณที่ชวนมาครับผม
ค่ะมีการเตรียมตัวกันยังไงบ้าง เพราะว่าถือว่านี่เป็นงานแบบที่รวบรวมทั้งศิลปินญี่ปุ่นและไทยรวมกันหลายร้อยชีวิตเลย
จริงๆเราก็มีการซ้อมกันครับเพราะว่าเพลงที่เราเอามาถึงจะเป็นเพลงที่เราเคย perform แล้วแต่ว่ามันก็ยังอาจจะมีแบบข้อผิดพลาดหรือว่าสิ่งที่เราต้องไปปรับเล็กๆน้อยๆอยู่อะไรเงี้ยเพื่อให้โชว์มันออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบแฟนๆทุกคนเพราะมีแฟนชาวไทยเยอะก็จริงแต่ว่าก็มีแฟนชาวต่างชาติด้วยแบบอาจจะไม่ใช่แฟนชาวญี่ปุ่นอย่างเดียวอะไรก็จะมีแฟนชาวต่างชาติแบบมาเยอะมากเราก็อยากให้เขาแบบสมมติเขามาดูเราเป็นครั้งแรกก็อยากให้เป็นครั้งแรกที่ดีมากๆครับ
ครับ
ค่ะแล้ววันนี้เตรียมตัวเพลงอะไรมาบ้าง
ที่โชว์ไปเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นว่ามันมากเวทีลุกเป็นไฟเลยยังไงบ้างคะ
ใช่ครับก็จริงๆโชว์เพลงแรกครับก็เป็นเพลงเลิกกับเขาหนึ่งกับเป็นเพื่อนครับแต่ว่าจะเป็นโชว์คู่กับ interlude ครับผม interlude ก็คือเราสร้างมาตั้งแต่ตอนที่อยู่ญี่ปุ่น
ในรายการ
ใช่ในรายการนะครับแล้วก็คือเหมือนเอามาทอนมาครับแล้วก็นำไปเป็นโครงเพื่อจะโยงเข้าเลิกกับเขาครับก็คือเป็นซิงเกิลแรกของพวกเราครับแล้วก็ซิงสองเป็นเพลงอื่มๆใช่ครับเป็นเพลงที่เราเพิ่งปล่อยมาสดๆร้อนๆเลยครับใช่ครับก็เพลงต่อไปก็คือเพลง Knock Knock เอ้ยรักแรก
เพลงรักแรก
รักแรกรักแรก ก็คือเป็นเพลงที่ผมว่าได้รับ ผลตอบรับอย่างดีมากเพราะว่าเป็นเพลงที่เราเหมือนยืนร้องเฉยๆแทบไม่เต้นเลยนะก็เหมือนแบบจริงๆ
พักบ้าง
ใช่พักบ้างมันเป็นการพักก็เหมือนว่าโชว์ skill vocal แต่ละคนไปครับใช่ครับแล้วก็เพลงต่อไปเป็นเพลงน้องๆของพี่ในค่ายครับของ Riser Music ครับพี่ณนนท์ครับก็จริงๆเป็นโชว์ที่เราเคยโชว์มาแล้ว
ใช่
แล้วก็ หลายคนก็ชอบเหมือนกัน แล้วก็เลยหยิบมาโชว์ด้วยครับ แล้วก็เพลงสุดท้ายเป็นเพลง
เพลงรัก
เพลงรักครับของพี่เจมีไนน์พี่โฟร์ทใช่ครับเป็นเพลงที่ ประกอบซีรีส์
แฟนผมเป็นประธานนักเรียนครับผม
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นเพลงแบบว่าเอาไว้เป็น fan service ครับให้ทุกคนได้ enjoy เพราะว่าเพลงนี้ก็ดังมากๆในค่ายของเราครับใช่
แล้วความรู้สึกระหว่างที่เราไปเล่นงานที่ญี่ปุ่นกับที่ไทยอ่ะต่างกันยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
จริง จริงๆผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกันเลยนะเพราะว่ารู้สึกเหมือนเป็นงานที่เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันแล้วมันพอมาแสดงบนเวทีที่ไทยมันรู้สึกเหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นนะครับเพราะมันก็มีแฟนๆญี่ปุ่นที่คอยเชียร์เราอยู่แล้วเขาก็แบบยิ้มโบกมือแล้วก็ น่ารักมากๆเลยครับ
มีศิลปินชาวญี่ปุ่นด้วยทำ
ใช่
backstage แล้วแบบได้ทักทายเรียบร้อยแล้วครับก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราแบบเหมือนได้กลับไปญี่ปุ่นอีกรอบหนึ่ง
ใช่
แต่แค่ร้อนแค่นั้นแหละฮะ
แล้วถ้า
เป็นญี่ปุ่นเวอร์ชันร้อนฮะ
แล้วเราเคยฟังเพลงญี่ปุ่นหรือมีความชอบในศิลปะของเพลงญี่ปุ่นอะไรบ้างไหมอ่ะ
เหมือนตอนเราไปญี่ปุ่นนะฮะเราได้ไปเจอ Psychic Fever ครับผม
เออ
ก็แบบว่าตื่นเต้นมากๆแล้ววันนี้เห็นพวกเขาด้วยก็
นี่
ดีใจ
ดีใจมากแล้ว
อ่า
เราอยากดูมาก
เอ้ยดีใจที่เขายังจำเราได้ครับผม
ได้ คือตอนแรกเอ้ยทักแล้ว
ใช่ครับผม
ใช่
เขาจะจำเราได้ไหมวะ
กลัวเขาจำเราไม่ได้
ใช่
จำได
ใช่ครับเหมือนเขาจะมี
้
perform พรุ่งนี้ใช่ไหมฮะก็
สู้ๆค่ะ
สู้ๆครับผม
ใช่ฝากด้วยครับ
สู้ๆครับ
รอดูรอดู
ผม
กัมบัตเต้
perform ดีมาก
กามาเตกามาเต
แล้วก็พี่ๆศิลปินทุกคนด้วยครับรอดูทุกคนเลย
ใช่ครับ
อ่ะแล้วเราไปคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นมาแล้วมีแบบสถานที่แบบแนะนำไหมที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เอ่อ
แต่รู้สึกว่าสถานที่ที่พวกเราไปมันทุกครั้งด้วยความที่เราไปที่โตเกียวด้วยครับผมก็เลยแบบเหมือนเมืองที่เราจะไปอ่ะเราจะไปชิบูย่าเพื่อไปช้อป
อ่าใช่ใช่
อ่าชิบูย่า
ปิ้งแบบ โดยเฉพาะเลยครับผม
ชินจูกุ
อ่ะใช่ใช่ชินจูกุแล้วก็หลายที่เลยครับไม่ว่าจะสถานที่แถวแบบที่พักใกล้ๆเราไปตลาดปลากันด้วย
อ่าใช่ใช่
อ่าใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ ก็
อ่ะ
อร่อยครับ
แล้วถ้าไปที่ญี่ปุ่นอยากจะแนะนำให้ทานอะไร
โอ้
อืม
จริงๆญี่ปุ่นนี่ผมว่า
กินได้ทุกอย่างเนาะ
อร่อยทุกอย่างแต่ถ้าให้ตุ้ย
อร่อยทุกอย่าง
recommend จะเป็นข้าวปั้นสามเหลี่ยม
ใช่เพราะว่าเขาบ้านเขาจะไม่เหมือนบ้านอื่น
ใช่คือแค่ข้าวเขาก็อร่อยแล้วอะ
แต่ว่าข้าวปั้นที่ตุ้ยแนะนำจะเป็นข้าวปั้นที่ไม่มีไส้
ไส้
ไม่มีใส่
อะไรเลยมีแค่ข้าวล้วนๆฮะ
เราต้องแบบลิ้มรส
สาหร่าย
ความเป็นข้าว
ไม่เพราะคือข้าวมันจะไม่เหมือนที่ไทยจริงๆมันจะ
และแลคโตสนะ ใช่
แลคโต
แบบมีความเปรี้ยวๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อร่อยอร่อย
ใช่
อ่ะแล้วก็คือแต่น้องน้องโมยิมต่อ
ครับผมคิดว่าผมคงแนะนำเทปัต ไทยากิครับไทยากิใช่เพราะว่าผมชอบมันน่ารักเป็นรูปปลาแล้วก็จริงๆผมชอบไส้ข้างในเป็นไอติมครับ
ไทยากิ อ่
อ่า
มันอร่อยแล้วก็
า
แต่ว่าก็กินไส้ข้างในที่เป็นแบบถั่วแดงหรือว่าแบบครีมได้เหมือนกันก็อร่อยเหมือนกันครับ
อืม
ค่ะอ่ะแล้วถ้า อยากให้คนญี่ปุ่นมาเที่ยวไทยล่ะอยากให้ไปเที่ยวที่ไหน
เที่ยวที่ไหน
ตึก GMMTV ครับผม
เอ้ยตึกไม่มีตึกตึกไม่
GMMTV ไม่มี
แล้วมาดูวงอะไร
ตึกไม่
<laughs>
มาดู
อะไรนะ
แล้วมาดูวงอะไร
มาดู LYKN ไม่ได้เข้าทุกวันครับผมแต่ก็ <laughs> อยากให้มาเพราะว่าเราก็มีแบบว่าขายของ merchandise อะไร
merchandise ด้วย
อ่าใช่ครับใช่
ต่างๆครับมีตู้สติกเกอร์ถ่ายรูปอะไรกันนะก็มามีเหมือนสติกเกอร์เป็นลายพวกเราด้วยอะไรเงี้ยครับก็มาเป็นของที่ระลึกก็ได้ครับเอาก่อนกลับญี่ปุ่นใช่
ใช่
อย่างนี้เราไปโชว์ที่ต่างประเทศมาแล้วมาที่ไทยเนี่ยแสดงว่า performance ต้องแน่นขึ้นใช่ไหมมีแบบเก่งขึ้นกว่าเดิมไหมคะจากที่ไปโชว์ต่างประเทศมาแล้ว
ก็ เหมือนยังไม่รู้ว่าเก่งขึ้นหรือยังครับแต่ก็เหมือนพยายามพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆให้แบบว่าถ้าเกิดแบบโชว์ก่อนหน้านี้เรามีข้อบกพร่องอะไรก็อย่างที่พี่ตุ้ยบอกเลยครับเราจะกลับมาแก้ไขเพื่ออย่างที่บอกว่ามันจะมีคนที่มาดูเราใหม่เรื่อยๆครับผมเราไม่รู้ว่าใครจะมาดูเราแบบคนเดิมหรือคนใหม่เราก็ต้องการให้แบบว่า first impression เขาดีไว้ก่อนครับใช่
คิดว่าจะมีได้ไปต่างประเทศอีกไหมคะ
มีแบบต้องรอติดตามครับใน
ใน ไล
LYKN Official ได้เลยครับทุกโซเชียลแพลตฟอร์มเลย
มีไปโชว์แล้วจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองบ้
อุ้ยไอ้นี่ผมได้ทำการขอคุณพี่ถาไปแล้วครับ
อุ้ย
ในคอนเสิร์ตเจมีไนน์โฟร์ทครับ ใช่ก็
ต้องพูดเสียงดังๆนะเผื่อจะได้พี่ถาจะได้ยิน
ผมก็กลัวๆนิดนึงนะพูดนะครับ <laughs> จริงๆก็แบบว่าเราติดตามเพราะว่าจริงๆเราอยากที่จะลองแบบว่าเป็นเจ้าของคอนเสิร์ตใช่ใช่ใช่
มีคอนเสิร์ตของตัวเอง
ใช่จะได้มีอาจจะมีแบบแยก perform กันบ้างอะไรเงี้ยแบบว่าโชว์ skill ต่าง
แต่ที่แน่ๆเลยครับ คือเราต้องมั่นใจว่าเราต้องขายบัตรให้ได้โซเอาก่อนครับผม <laughs> ก็เลยตอนนี้ก็เลยมาเก็บกระแสก่อนครับใช่
แล้วเราจะมีแบบซิงเกิลใหม่อีกไหมคะ จากเพลงต่อจากเพลงล่าสุดแล้ว
ใช้คำว่ามีแน่นอน
ก็มี
ก็มีอยู่แล้ว
มี
มีแน่นอนแต่ว่า
ไม่นานเกินรอนะครับ
จะเป็นตอนไหนก็ฝาก
spoil ได้ไหมแบบจะเป็นเพลงช้าหรือเพลงเต้นเหมือนเดิม
spoil ก็คือไปรอติดตามได้
<laughs> เพลงที่เราติดตามได้หรืออาจจะเป็นเพลงช้าที่เต้นได้ก็ได้ หรือจะเป็นเพลงเต้นที่
ไม่เต้น
ช้าก็ได้
แต่ที่แน่ๆครับเป็นเพลงเพราะแน่นอนครับผม
เออ
ๆสุดยอด
แล้วก็ที่มันจะมีใกล้ๆเร็วๆนี้มันจะมีคอนอีกเยอะๆเลยที่เป็นคอนรวมค่ะแบบอยากให้พูดถึงนิดนึงว่ามีการเตรียมหรือว่าอะไรยังไงบ้างหรือยังคิดโชว์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมรู้สึกว่า <laughs> สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราไปเราก็โปรโมทเพลงซิงเกิลของพวกเราด้วยแหละครับ ส่วน Special Show ก็ถ้ามีก็ทำเต็มที่ครับผม ใช่ อยากให้เราติดตามทุกๆ stage เลยครับ ก็
แต่ละที่จะแบบแตกต่างกันไหม
ก็ยังไม่มีแผนครับ แต่ว่าก็อยากจะเอาหลาย ๆ อย่างไปโชว์คนอื่นเหมือนกัน เพราะว่ามันก็จะมีเซตเพลงใหม่ๆที่เราอยากจะทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าทันก็อาจจะปล่อยเพลงสามก่อนที่จะไปอะไรอย่างงี้
หรือเปล่า
ผมบอกอะไรไม่ได้
แต่ต้องอะไรแต่ต้องรอติดตามครับผม
ต้องให้คำตอบไม่ได้เหมือนจะหลุด
เอ้ย
เออ
เอาละ
เฮ้ยเราเกือบจะหลุด
contact จะหลุดนะตอนนี้
แล้วก็ให้เดี๋ยวฝากถึงงานเนี้ยที่มันจะมีถึงพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยฝากให้แฟนๆมา
ครับผมก็อยากจะฝากนะครับงาน Thai Japan Iconic Music Fest นะครับก็นอกจากพวกเรา LYKN แล้วยังพรุ่งนี้ยังมีพี่ๆเพื่อนๆในวงการศิลปินอีกหลายท่านเลยที่จะมาโชว์นะครับ อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับผมบอกเลยนะว่าสนุกแน่นอน
เย้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ